มาดูข่าวฝากประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของงานมัสยิดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเรากลับมาติดตามชมในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดติดตามเสร็จปุ๊บกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกดเลือกหัวข้อทั้งหมดครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ และคุณผู้ชมจะดูได้ทันที หรือคุณผู้ชมจะดูในภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ หลายๆท่านบอกว่าไม่ขอกดติดตามได้ไหมได้ครับ คุณผู้ชมเข้ามาดูเข้ามาชมเนี่ยมันก็จะนับยอดในการเข้าชมด้วยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กดติดตามก็ตามแต่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกดติดตามนั้นก็คือเป็นการให้กำลังใจกับทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า งานฟรีมีนะครับ ประชาสัมพันธ์ฟรีๆมีครับ ข่าวงานบุญ ข่าวงานการกุศล ข่าวงานวัด ข่าวงานมัสยิด ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสมัครงาน หรือข่าวที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยที่ท่านไม่ได้รับค่าตอบแทนนะครับ โดยที่ท่านไม่ได้กำไรนะ อันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือจะเป็นการร่วมกันลงโฆษณา สามสิบ เทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ติดต่อกันได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของเรานะครับ ข่าวฝากประชาสัมพันธ์ในทางด้านของมัสยิดนะครับ ก็คือการร่วมกันบริจาคเงินนะครับ บริจาควากัฟ นะครับ ยา ลียะนะครับ ซึ่งเป็นการบริจาคให้กับที่มัสยิด นูรีนฮูดานะครับ ซึ่งอยู่ที่สามแยกควนกาหลงนะครับ สามแยกนิคม หรือที่เราเรียกกันว่าสามแยกปากทางตรงนั้นนะครับ อยู่ที่หมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะครับ เขาเนี่ยขอร่วมบริจาคนะครับในส่วนของเงินนะครับ เพื่อใช้ในการปรับปรุงหลังคา และใช้ในการก่อสร้างโดมของมัสยิด ใช้งบประมาณเนี่ยประมาณ สี่แสน บาทนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกันบริจาคผ่านบัญชีธนาคารได้เลย กับธนาคารกรุงไทยครับ เลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หก ห้า หก นะครับ ย้ำเลขบัญชีอีกครั้งนึงครับ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หก ห้า หก ครับ ชื่อบัญชีมัสยิดนูรินฮูดา นะครับ นี่คือชื่อบัญชีครับ ชื่อบัญชีมัสยิดนูรินฮูดา เลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หก ห้า หก ครับ อ่า เป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินในการปรับปรุงหลังคา และก็ใช้ในการก่อสร้างโดมของมัสยิดได้เลยนะครับ ซึ่งมัสยิดอาจจะอยู่ที่สามแยกปากทางนะครับ สามแยกควนกาหลง สามแยกนิคม ตรงนั้นแหละนะครับ มันจะอยู่เยื้องๆกับธนาคารอยู่นะครับเยื้องๆกับธนาคารครับตรงนั้นแหละนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินกันได้นะครับทุกๆศาสนาสามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินกันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อีมานนะครับเขาเขียนว่าอีมานนะครับอ่าศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เก้าครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า นะครับติดต่อขอบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่อีมานนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าโฆษณาแฝงนิดนึงนะครับเราโฆษณาประชาสัมพันธ์งานฟรีแล้วก็ขอโฆษณาแฝงนิดนึงสำหรับท่านที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินนะครับตัวนี้เป็นเน็ตในส่วนของไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมตัวนี้สมัครได้หมดเลยนะครับอันนี้จะจะเป็นในส่วนของแบบหนึ่งวันสองวันแล้วก็สามวันถ้าเป็นสี่เมกกับอ่าถ้าเป็น สี่จี กับ สามจี นั้นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วแล้วก็ถ้าเป็นเน็ต ห้าจี เนี่ยก็จะจำกัดอยู่ที่ หนึ่ง จี บี ต่อหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอแล้วกดรหัสในการสมัครตามนี้ได้เลยราคารวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตของ เอ ไอ เอส เหมือนกันนะครับ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับมีแบบสี่เมกสองเมกแล้วก็มีแบบหนึ่งวันสองวันเจ็ดวันแล้วก็สามสิบวันนะครับแล้วก็ราคานี้รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกดตามรหัสหน้าตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอนี้ไว้นะครับผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าเป็นการโฆษณาแฝงเข้ามาครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของ เอ ไอ เอส เหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมราคารวมภาษีหมดแล้วครับเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วนะครับย้ำว่าไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วก็กดรหัสในการสมัครได้เลยตอนนี้เป็นของ ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ก็เหมือนกันครับไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วแล้วก็ราคารวมภาษีแล้วครับมีแบบหนึ่งเมกสี่เมกสิบเมกแบบ กี่วันก็ตามแต่กี่ราคากี่บาทคุณผู้ชมเอาตามตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอไว้แล้วกดรหัสตามสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เหมือนกันครับ ทีนี้มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับตัวนี้ก็คือของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวนี้แถมโทรฟรีเฉพาะในเครือข่ายของ ดี แท็ก อย่างเดียวนะครับแบบสามสิบวันกันเต็มๆเลยครับกดรหัสตามที่เห็นหน้าตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีสิบเมกะบิต per sec สี่ร้อยแปดสิบสองบาทนานสามสิบวันเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงครับแล้วก็ยังสมัครได้อยู่โปรโมชั่นนี้นะครับสมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ดี แท็ก ในระบบเติมเงินกดรหัสตามสมัครตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นของ True ครับ True ในระบบเติมเงินนะครับมีแบบสองเมกกับสี่เมกแล้วก็เป็นแบบเน็ตแม่นลดสปีดมาลดความเร็วสามสิบวันกันเต็มๆนะครับแล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย True อย่างเดียวครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้คือสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์ขอให้เป็น True ในระบบเติมเงินกดรหัสตามนี้ก็จะได้โปรโมชั่นกันเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นของ True เหมือนกันนะครับสิบเมกะบิต per sec ไม่ลดสปีดมาลดความเร็วแล้วก็ตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วนะครับสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีแล้วจะต้องมีเงินอยู่ในระบบสี่ร้อยแปดสิบสองบาทถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กดตามรหัสตรงนี้ได้เลยแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ True ในระบบเติมเงินทุกๆเบอร์ครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับทุกสาขาทุกช่องทางหรือจะเป็นในธุรกิจในเครือก็ได้เช่นกันนะครับตามข้อมูลตรงนี้แคปหน้าจอเอาไว้และติดต่อกับร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดเลยครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับฝากกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับในการร่วมนำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้ครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลประชาสัมพันธ์ให้กับท่านฟรีๆถ้าจะลงโฆษณาสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทนะครับย้ำของเรากันอีกครั้งหนึ่งในเทปนี้ก็คือการร่วมกันบริจาคเงินหรือที่เราเรียกกันว่าบริจาควากัฟญารียะห์นะครับ ซึ่งเพื่อใช้ในการปรับปรุงหลังคาและก็เป็นการใช้ในการก่อสร้างโดมมัสยิดที่มัสยิดนูรินฮูดานะครับตั้งอยู่ที่ตรงสามแยกนิคมสามแยกปากทางสามแยกควนกาหลงอยู่ที่ตรงนั้นแหละนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะเรียกชื่อว่าสามแยกอะไรตรงนั้นนะครับมันจะอยู่เยื้องๆกับธนาคารอยู่ครับมีธนาคารอยู่แห่งหนึ่งที่ตรงนั้นนะครับออยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หก ห้า หก ครับ เลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก หก ห้า หก ชื่อบัญชีว่ามัสยิดนูรินฮูดานะครับนี่คือชื่อบัญชีครับชื่อบัญชีก็ตามชื่อของมัสยิดเลยนะครับชื่อบัญชีมัสยิดนูรินฮูดานะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อีมานนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่อีหม่านกันได้นะครับ เขาขอรับบริจาคเงินนะครับแต่เขาไม่ได้จัดงานนะครับมัสยิดไม่ได้จัดงานครับแต่เขาขอรับบริจาคเงินนะครับเพื่อใช้ในการปรับปรุงหลังคาและใช้ในการก่อสร้างโดมมัสยิดนะครับหลายๆท่านเนี่ยติดต่อสอบถามมาว่าเขาจัดงานมัสยิดไหมนะครับคือเขาไม่ได้จัดงานมัสยิดนะครับยังไม่ได้จัดงานมัสยิดครับแต่ขอร่วมบริจาคเงินนะครับเพื่อใช้ในการปรับปรุงหลังคาและก็ใช้ในการก่อสร้างโดมของมัสยิดนะครับเขาใช้งบประมาณประมาณ สี่แสน บาทครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินกันได้เลยนะครับทุกๆศาสนาสามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินกันได้นะครับ